บุ๊คเอกนิษฐ์นะครับก็จากที่กลับมาจากอุระวะเรดแล้วมาอยู่เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดเดิมแล้วนะครับก็พูดตรงเงินมามันก็พลาดหลุดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
สำหรับทางเมืองทองคือทีมที่จ่ายเงินตรงในไทยลีกตรงๆนะ
ค่ะ
มีไม่กี่ทีมหรอกไม่เกินหกทีมนะครับไม่เกินหกทีม ซึ่งเมืองทองเองก็ต้องการเงินมาหล่อลื่นทีมเหมือนกันเพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยมันมีสภาพคล่องที่มันดีขึ้นซึ่งการขายเอกนิษฐ์ก็คือหนึ่งในหมุดหมายที่ดี
ค่ะ
ถ้าได้เงินที่มันเหมาะสมเพียงพอนะครับการย้ายทีมของเมืองทองของเอกนิษฐ์เนี่ยจากเมืองทองไป บี จี นะครับก็ทุกฝ่ายตกลงกันนะครับ ในการย้ายทีมของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับราคาซื้อขายเอกนิษฐ์เนี่ย คือไม่ได้มีการเปิดเผยแน่ชัด ว่าจากเมืองทองไป บี จี มันเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่ารายละเอียดสำคัญก็คือการไปอยู่กับทางเซเรโซโอซาก้าในศึกเจลีกหกเดือนก็หมายความว่าครึ่งฤดูกาลของเตย
ค่ะ
ไปอยู่เจลีกก่อนนะครับ บี จี ลงทุนซื้อเพื่ออะไร
อืม
ซื้อเพื่ออนาคตนะครับเพราะว่าเอกนิษฐ์เองก็อายุยังน้อยแล้วก็ใช้งานได้อีกยาวและเป็นการส่งไปยังทีมพันธมิตรด้วยของเตย เซเรโซโอซาก้านะครับก็มันเป็นประโยชน์สามฝ่ายแหละเมืองทอง ได้เงิน บี จี ได้นักเตะปั้นเพื่ออนาคตและสานสัมพันธ์กับทาง เซเรโซโอซาก้าบุ๊กเองก็ได้กลับไปเจลีกอย่างที่เขาคงอยากจะกลับไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตอนอยู่อุระวะเองตอนแรกๆสกอร์ซ่าทำก็อาจมีโอกาส แต่พอเปลี่ยนโค้ชและกลับมาเป็นสกอร์ซ่าใหม่อาจจะไม่สามารถพิสูจน์ผลงานได้ ก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะรถด่วนขบวนอาจจะไม่สุดท้าย แต่ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วกันที่บุ๊กเองจะพิสูจน์ผลงานเตยมองบุ๊กยังไงบ้างกับการไปเจลีกคิดว่า
ค่ะ
จะสำเร็จแค่ไหน
คือก่อนหน้านี้ที่เขาก็อยู่กับทางญี่ปุ่นแล้วเนาะเลยคิดรู้สึกว่ารอบนี้อาจจะเป็นการที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายๆด้านเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงมา
ใช่ใช่ อืม อืม ครับ ใช่
หลายต่อหลายนัด
ใช่
คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะกดดันไม่มากก็น้อยอะพี่ปั๊บเพราะว่ามันต้องพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแต่ถามพี่ปั๊บกลับบ้าง
อืม อืม ครับ ครับ อ่า
โอกาสที่เอกนิษฐ์แบบจะแบบจะยึดเป็นตัวจริงของทีมใหม่อะมีแบบมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนใช่
ปาป้ามาช่วยนี่
อ่ะผมบอกหนึ่งอย่างที่ผมว่าเป็นข้อดีของปาปาที่มานะครับที่สร้างเคยบอกเคยคุยเคยคุยที่สร้างที่สร้างบอกว่านักเตะไทยที่ไปอยู่เจลีกนะครับสังเกต
ค่ะ อืม
ที่ได้รับโอกาสไม่ตูนน้องเตย
ค่ะ
คือคนที่อยู่กับทีมที่มีนักเตะอ่าทีมที่มีโค้ชเป็นชาวต่างชาติหมดเลย อ่าผมไล่เรียงจากชนาธิป
ค่ะ
มิเฮโลเปโตวิช
อืม
นะครับ ธีราทรบุญมาทันเนี่ย อังเก้ปาเซโคกู
อ่าโอเคใช่
ค่ะ
อ่ะ สุภโชคก็มีชา นะครับ ที่ผมบอกเนี่ย โค้ชต่างชาติเขาจะเปิดกว้างมากกว่า มีชาติอ่าขออภัยที่สร้างบางคนบอกเอง
ค่ะ
เปิดกว้างมุมมองมากกว่า ก็กูก็ต่างชาติเนี่ยมันก็ต่างชาติ ก็ให้โอกาสมากกว่า มันเป็นหลักของมนุษย์แหละผมว่านะ เหมือนผมไปอยู่ ไปอยู่อเมริกา work and travel มาเนี่ย เราก็จะคุยกับคนเอเชียด้วยกันเยอะ เราอาจจะไม่ได้คุยกับพวกอเมริกัน เป็นคนแรกๆ เหมือนกันกับอย่างเงี้ยแหละนะครับ ต่างชาติก็จับกลุ่มกัน ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นมาเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาต้องดูก่อนอยู่แล้ว
อืม
เรื่องการสื่อสารต่างๆเขามองเป็นลำดับแรกที่มันสำคัญกว่าอยู่แล้ว ฉะนั้น ผมก็เลยจะบอกไงว่า แบบเนี้ยมันเข้าทางเอกนิษฐ์เลย ได้ปาปาไปทำเนี่ยปาปารู้จักเอกนิษฐ์เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืม ใช่
ทำไทยลีกอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าเป็นยังไง ก็เคยลงเคยคุมทีมบุรีรัมย์เคยเจอเอกนิษฐ์อยู่แล้ว ฉะนั้นผมว่า นี่แหละข่าวดีเอกนิษฐ์ข่าวดีมากๆนะครับ ส่วนฟอร์มของเขา เป็นยังไงตอนนี้ ผมก็มองว่าพี่บุ๊กเอง ฝีเท้าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณภาพได้อยู่แล้ว ขาดแค่ match fit ที่มันสม่ำเสมอคือพี่บุ๊กอะเล่นกับทีมชาติไทยอย่างเดียว แต่ว่ากับสโมสรมันก็ไม่ได้สม่ำเสมอนะครับ
น้อยมาก
ไม่ได้มีชื่อบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ย ขาดแค่แมตช์ฉะนั้นกลับไปรอบนี้ไปเรียกความมั่นใจ นะครับ กับการพิสูจน์ผลงานตั้งแต่ตอนซ้อมละเตย
ค่ะ
pre-season มาเนี่ย ทำให้มันดี เอาชนะใจให้ได้ ผมเชื่อว่าปาปาให้โอกาส
อืม
ให้โอกาสแน่นอน ส่วนตำแหน่งไหนจะเล่นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวว่ากันระบบปาปา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะระบบหลังสามก็ต้องดูว่าจะเล่นไหน ก็ต้องเป็นกลางรุกไหมพี่บุ๊คคงไม่ไปเล่นเป็นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายหรอกมั้ง ฉะนั้นพี่บุ๊คก็ต้องปรับตัวให้ดี นะครับ กับตำแหน่งที่จะได้รับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ